สวัสดีครับ ผม Natapol Phetsuk ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งแปดหก วันนี้เราจะมาสร้างโครงล้อจักรยานนะครับ เริ่มแรก ให้สเก็ตเส้นผ่าศูนย์กลางขึ้นมานะครับหนึ่งเส้นที่ front plane นะครับ ต่อมาคลิกคำสั่ง Dynamic Mirror นะครับ ให้เลือกที่เส้นผ่าศูนย์กลางของเรานะครับ ต่อมาคลิกคำสั่ง Line ร่างเส้นคร่าวๆขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ ให้คลิกคำสั่งให้เป็นเปลี่ยนคำสั่ง Three Point Axis นะครับ สร้างส่วนโค้งขึ้นมานะครับ ต่อมาให้กำหนดเส้นด้านล่างเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางกำหนดขนาด ของด้านในนะครับ เท่ากับสามสิบ ส่วนต่อมา เท่ากับหกสิบ ช่วงต่อมานะครับ เท่ากับแปดสิบสี่ ความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ กำหนดขนาดของ diameter เพื่อที่ทำการรีโวนะครับ ส่วนแรกนะครับ diameter เท่ากับสิบ ส่วนที่สองนะครับ diameter เท่ากับสิบห้า ส่วนที่สามนะครับ diameter เท่ากับสี่สิบ ส่วนสุดท้ายนะครับ diameter เท่ากับยี่สิบ ต่อมานะครับให้ไปที่คำสั่ง tool นะครับ ส่วนของ toolbar นะครับ แล้วก็ไปที่ dimension นะครับ ให้เลือกที่ fully define sketch นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราคลิก all section แล้วก็เลือกถูกต้องนะครับ ยืนยันนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการ revolve ชิ้นงานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเลือก revolve จากเส้นผ่าศูนย์กลางด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับให้เราเลือก edit sketch นะครับ เราทำการ fillet ชิ้นงานกันนะครับ รัศมีเท่ากับห้านะครับ มุมทั้งสี่ชิ้นนะครับ ยืนยันนะครับ เราก็จะได้ส่วนของแกนล้อมานะครับ ต่อมานะครับให้ไปที่ front plane นะครับ สร้างเส้นผ่าศูนย์กลางขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ กำหนดขนาดนะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ต่อมาให้ทำการสเก็ตในภาพส่วนของด้านบนนะครับ ต่อจากเส้นผ่าศูนย์กลาง กำหนดขนาดนะครับ ช่วงแรกยาว สี่จุดห้า ต่อมา ยาว สามจุดห้า ช่วงต่อไปนะครับ ยาวเท่ากับ สาม ส่วนบนนะครับ เท่ากับ สอง กำหนดขนาดของมุมนะครับ มุมแรกเท่ากับ หนึ่งร้อย องศา เดี๋ยวกำหนดส่วนของด้านบนก่อนนะครับ กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ และส่วนนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย องศานะครับ กำหนดความยาวของช่วงด้านล่างนะครับ เท่ากับ สิบ เดี๋ยว มาให้ขนาดกันใหม่นะครับ กำหนดขนาดช่วงด้านล่างนะครับ เท่ากับ สิบ เก้าสองจุดห้านะครับ ก็เท่ากับ สี่จุดห้า นะครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ส่วนนี้กำหนดผิด ส่วนของข้างบนนะครับ เท่ากับ สี่จุดห้า ส่วนต่อมานะครับ เท่ากับ สามจุดห้า ต่อมาเท่ากับ สาม ด้านบนเท่ากับ สอง นะครับ มุมด้านล่างเท่ากับ หนึ่งร้อย องศา ต่อมาเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ องศา ต่อมานะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ต่อมาใช้คำสั่ง Mirror นะครับ Mirror ชิ้นงานขึ้นมานะครับ ต่อมาให้เราใช้คำสั่ง Revolve Revolve ชิ้นงานขึ้นมานะครับ ต่อมาใช้คำสั่ง Revolve นะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นก็ให้คลิกใน View นะครับ แล้วก็เลือก View Temporary Axial นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เลือกลายเป็นเส้นนี้นะครับ ในส่วนของ Thin Feature นะครับ ให้กำหนดความหนาเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ยืนยันครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ส่วนของโครงมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้ไปที่ Top Plane นะครับ สเก็ตวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ กำหนดขนาด diameter ของวงกลมนะครับ เท่ากับสอง ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางถึงขอบของชิ้นงานนะครับ เท่ากับ สี่สิบห้า Exit Sketch นะครับ ต่อมานะครับให้ไปที่ Front Plane นะครับ คำสั่ง ทรี ดี Sketch นะครับ สร้างเส้นปะ เส้นศูนย์กลางทะแยงขึ้นมานะครับ หนึ่งเส้นนะครับ กำหนดขนาด มุมนะครับ เท่ากับ เก้าสิบห้า องศา ต่อมาให้ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ดึงชิ้นงานขึ้นมาเป็นแบบ up to body นะครับ ส่วนนี้ให้เลือกเป็นของเส้นปะนะครับ ส่วนนี้ให้เลือกที่ชิ้นของชิ้นงานนะครับ เราก็จะได้แกนเหล็กขึ้นมาหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ ต่อมานะครับให้คลิกที่คำสั่ง Circular Pattern นะครับ ส่วนของ Feature to Pattern ก็ให้เลือกส่วน ส่วน Boss Extrude นะครับ ส่วนนี้ก็ให้เลือกส่วนของวงกลมนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้กดยืนยันนะครับ รอสักครู่ เราก็จะได้ซี่ล้อออกมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้ใช้คำสั่ง Mirror นะครับ ส่วนแรกครับ Mirror Face Plane ให้เลือกในส่วนของ Right Plane นะครับ Feature to Mirror ก็คือส่วนของ Circle Pattern นะครับ ยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้โครงล้อจักรยานมานะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการทำโครงล้อจักรยานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ